ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้ก็มีงานทำสี ที่เป็นสีแปลกนะครับเสร็จอีกสามชุดนะครับก็จะมี ที แซด อาร์ ปีเก้าสามนะครับอันนี้เป็นรถจัดสภาพทั้งคัน นี่ชุดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับงานผมต้องออกมาต้องใสอย่างเดียวครับ ต้องใสให้ได้อย่างนี้ครับเป็นผิวมะกรูดก็ไม่เอานะครับ มาตรฐานงานของผมเลย เอกลักษณ์ที่คนรู้ทั่วไป งานของผมต้องใสอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วก็เป็น เค อาร์ นะครับ กับโครงนะครับสีม่วง ม่วงเทานะครับก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกัน นี่ครับ นี่จะเป็นหน้ากาก อย่างที่บอกครับหลายๆครั้ง งานไม่ได้เนียบเหมือนโรงงานครับแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็เป็นสติโก้นะครับ ใช้สีน้ำเงินแก้วหยอดมุกฟ้านิดหน่อยนะครับให้ให้แสงมันมีมิติมากขึ้น ใส่ลายปีเก้าห้าของรถสีแดงเสร็จเรียบร้อยเช่นกันครับผม ครับ ก็มีบางชิ้นนะครับของเซอร์ปิโก้เนี่ยที่ไม่เรียบร้อยไม่โอเคนะครับงานไม่ผ่านบางชิ้นขอแก้ไขนิดนึง ขอเวลาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับช้าหน่อย แต่รับรองครับ ได้ไป ไม่เสียใจแน่นอน ครับ ครับ อ่า ครับก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่สีสามารถทนเบนซินทนเคมีได้ สวัสดีครับ